ทุกอย่างตอนนี้ก็อวยพรก็แล้วกัน ให้เขาเจริญรุ่งเรืองนะคะ หายเจ็บหายป่วยอะไรก็แล้วแต่ค่ะเออเพลงดอกนกยูงเนี่ย ถ้าเปิดเป็นร้องกับไม่ทราบนะคะ เพราะว่าดนตรีของคาราโอเกะเนี่ยบางทีเราต้องตะครุบ
อ๋อ
ต้องตะครุบไหมคะ ต้องตะครุบไหมเวลาขึ้นน่ะ
ก็มีมีเป็นบางช่วงครับ
เราต้องเราต้องดูตอนตะครุบนะเนี่ย
พี่อ่ะแม่ ถ้าเพลงเนี่ย แม่ไม่ต้องตะครุบแต่เดี๋ยวถ้าพี่เขาถือเงินมาแม่ต้องรีบตะครุบเลย
วันนี้วันนี้ถ้าเกิดได้ให้ลูกหมด ให้ลูกหมด
นี่
อ่า
นี่
วันนี้ให้ลูกหมด
ลูกลูกสองคนแม่ให้คนนู้น
อ้าใช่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 
อ่ะเดี๋ยวให้ลูกคนนี้
อ้าใช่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 
ใคร ใคร ใครบอกอิจฉา
ไม่ได้อิจฉาไม่ได้อิจฉาเนาะ
ใช่ไม่อิจฉา เงินไม่ใช่เรื่องธรรมดา
มันเป็นพลังขับเคลื่อน
เชิญครับ